สวัสดีนะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม eFootball 2026 นะอยู่กับผมอีกแล้วปัง Yut Studio อยู่กับการตัดสินขึ้นดิวิชั่น1กันอีกแล้วนะครับผมนะผมก็เคยทำไปแล้วนะใน part นี้นะครับผมนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมนะ มา เกมตัดสินขึ้นดิวิชั่น1ครับมาดูว่าเราจะเจอทีมแบบไหนนะครับผม แหมมาจะเจอทีมแบบไหนวะโอ้โห3,230ทีมอย่างเถื่อนเลยผมของเรา 1,137 นะผมนะก็ห่างกับเขาประมาณ100นะเกือบ100นะครับผมนะ โอ้ฟันได้ไม่ฟิตว่ะ คานาวาโลดีกว่านะครับผมนะถ้าฟันได้ไม่ฟิตแบบนี้ต้องคานาวาโลนะผมนะ โอ้โหไอสัตว์โอ้โหแผนเปิดโมงอะท่านผู้ชมโอ้โหมีตั้งเบลโอ้โหยานโคเลอร์ มาเอาฟันได้ดีกว่า <laughs> ถ้าเอาโอ้โหจะเอาคานาวาโลไปยับแน่นอนครับยับไม่ยับแน่นอนนะผมนะพูดตรงว่ายับไม่ยับนะผมนะ ต้องแก้เกมกันหน่อยนะครับผมนะ แมนมาร์ค ซากุต้าไปโอเคประมาณนี้ครับเราจะให้เขาเปิดน้อยที่สุดนะผมนะผมไม่รู้ว่าเกมนี้ผมจะได้บุกแค่ไหนเหมือนกันนะเพราะว่าโอ้โหถ้ามาแผนแบบนี้แม่งตึงแน่นอนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะว่าผมจะทำได้ไหมในคลิปเดียวนี้นะผมนะถ้าทำไม่ได้ก็ น่าจะมี EP 2แหละนะผมนะ <laughs> มา <coughs> เต็มที่ครับผมชื่อเขาเท่มากเลยนะผมชื่อเหมือนเฟียวว่ะ <laughs> ชื่ออย่างเท่เลย มา แหมไม่รู้ว่าคุณที่ชื่อว่าเหมือนเฟี้ยวอ่ะ ฟังอยู่หรือเปล่านะครับก็อย่าเปิดโมงใส่ผมเยอะเลยนะครับ <laughs> ครับขอเงียบหน่อยแล้วกันนะครับ สวยแฮนดู เมสซี่นี่ก็บิดเคอร์เลอร์ไปอ้าวเอารับได้จังหวะสวนกลับแล้วจังหวะนี้ คานาวาโล <coughs> ซินแวต อุ้ยเบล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 เอลเบก็ซิ่งนะครับผมโคเลอร์ เอาครับได้เผยช็อตแรกกับโคเลอร์ได้โขกด้วยนะผมนะแต่ดูเหมือนจะไปเฉลบทีมเรานะครับผมนะนะครับเสียเตะมุมอีกแล้วนะครับผม แต่มุมแรกครับผม เมสซี่เปิดหยอกเข้าไปด้านในแล้วโคเลอร์ผมแมลิเตอร์เคลียร์อีกทีโอ้โหทีมเขาถึงว่ะแล้วยิงตรงนี้มิเกลซินเวส อุ้ยเขาได้ลงคนเลยว่ะ 2-3 ครั้งนะตอนนี้ได้ทักโดนทักทายเยอะไม่ค่อยดีนะครับผมนะ โอ้ย รับเปิดบอมไปก่อนเลยด้านหน้าตอเรสเก็บไม่ได้โอ้โหปิเก้ยังแข็งเลย ทีมเขาจะเซตมา ซิเวสนะ ซิเวสนี่ก็ของดี25 บาทนะฮะสวยมากเอาละโอ้โหโมดิตไปดีแบบนี้ ชิบหายแล้วรับเบล จะได้อย่างไรเบลเปิดเปล่าเปิดเปล่าเบลตัดเข้าด้านในเบลตัดเข้าด้านในจากนี้เบลล็อกหนีมาเดลบาเออร์ โอ้โหซินเวสโล่งๆเลยผมชิบหายแล้วผมซินเวสเปิดหยอกเข้ามาตรงนี้เปเล่ น่าจะบ่งออกไปเองนะช็อตนี้ แหมได้โดนเปิดเอาไอเฮียโดนทีมกูเหรอโอ้โหเกม เล่นกูแล้วพี่โก โอ้โห โดนทีมผมเหรอ อะไรวะ งงเลยครับผม โดนได้ยังไรฮะ ดักสวยมากแมลิเตอร์โอ้โหแทงอย่างแรงเลยตอนนี้เรายังเซตเกมไม่ขึ้นนะท่านผู้ชม โอ้โหแล้วโดนเปิดมาอีกแล้วจังหวะนี้โอ้โหซิเวสเล็บโอ้ย เตะมุมครั้งที่3ของทีมเขาครับโอ้เสียเตะมุมเยอะเลยนะวันนี้ เสียเยอะไม่ดีนะเพราะเขามีโคเลอร์นะครับผมนะ เพราะว่าบางครั้งมันก็เอาไม่อยู่แบบนี้เลย อุ้ยเกือบฮะ เนี่ยคานาวาโลครับมาที่มอโลมอดีนี่ โอ้โห มาแล้วจังหวะนี้โอ้โหไปได้ล็อกแล้ว โอ้โหเซตเกมไม่ขึ้นนะท่านผู้ชมครึ่งหลังต้องมีปรับแก้ว่ะ โอ้เทโอเอาไม่ได้อีกแล้วโคเลอร์จากนี้ได้ซัดแล้วมันก็ตามฟันได้ก็ต้องเคลียร์ไปก่อนเลยครับผม โอ้โหปิกเกมมันก็ขึ้นเกินตัวได้กูไม่ได้ขึ้นเลยเฮียสวยอ๋อให้ได้ป๊อเป้ โอ้จานโอ้ประกาศจะได้ขึ้นเกมไอ้แม่งก็ตัดบอลในสัตว์เลย โอ้ยเล่นกวนประสาทจริงๆเลยทีมเขาเนี่ย ผมชักจะหัวร้อนนิดนึงแล้วนะครับผมตอนนี้นิดนึงแล้ว มีอยู่ในใจแล้วนิดนึงนะครับผมตอนนี้ เมสซี่ฮะ คานาวาโลแหมเล่นเซตเกมซะด้วยนะครับผมนะ อ้าวสวยครับจากนี้เอาละผมด้านกว้างมีเฟโรโตเรสได้อยู่เฟร์นันโดตอเรสพลาดได้แบบนี้ก็ 1-0 นะจากเฟร์นันโดตอเรสครับผม กำลังจะหัวร้อนเลยเอาไปดี 1-0 เฮีย เล่นกวนตีหนอไปดี 1-0 ก็ซากุต้าเอาให้ทันน้องและเอ็ดกอซิ่งก็เสียลูกทุ่มครับ ของเขาเป็นเบลเอดคอสตริงนะครับผม โอเคเคลียร์ไปก่อนเลย อันไหนไม่ชัวร์ก็ต้องเคลียร์นะครับผม ขออภัยด้วยถ้าเล่นได้ ไม่สวยงามนะครับผมต้องขออภัยแม็กลิเตอร์โอ้โหแม็กลิเตอร์มาไม่ได้แล้ว โอ้โหแม็กอลิสเตอร์ โอ้โห มึงโดนเบลกระแทกปลิวเลยอ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โคเลอร์ฮะ double touch ด้วยครับอุ้ยเบลมาอีกแล้วเบลเจอคอสกุต้าโอ้โหซิงเกิลซิลเวสทะลุมาได้ซิลเวสเปิดจ่อเข้ามาสอกกันเป็นเมสซี่หุยเกือบอะ เตโอตักได้สวยมากเลยแล้วเฟร์นันโดตอเรสคืนมาจังหวะนี้เบลลิงแฮมจ่ายยาวๆไปเลยและโอ้โหช้าไปหน่อยฮะตรงนี้ล้ำหน้า ตัดเร็วกว่านี้นิดนึงครับ ได้ทะลุเลยนะผมนะ ช้าไปเสี้ยววินาทีนะฮะ ประมาณ1วิแหละไม่เสี้ยววิหรอกนะผมนะโอเคจบครึ่งแรกได้สกอร์ 1-1 นะครับผมแต่เราโดนกดซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะเราไประแวงลูกเปิดเขาเยอะเลยนะเขาคอวอ74นะผมนะเรา26นะผม ขออนุญาตส่งเป็นอองตวนคริสมันลงมานะผมเลยก็เอลิเตอร์ต้องไปพักแล้วนะผมนะหลังจากที่ โดนเบลกระแทกปลิวนะผมเดี๋ยวเอาโฟเดนลงมาดีกว่านะเติมเกมรุกกันหน่อยนะผมนะเกมรุกเราอ่อนก็ต้องเติมเกมรุกนะครับผมนะ แต่เกมรับเราอ่อนเราก็เติมเกมรับนะผมนะแต่เกมรับเรายังเล่นได้อยู่นะครับ มา เบิร์นมาตอเรสถึง คิดมันและจังหวะนี้ 1-2 เอาแล้วเฟร์นันโดตอเรสทะลุมาแล้วเฟร์นันโดตอเรสได้ซัดเลยตรงนี้โอ้โหโอกาสทอง โอกาสทองตอเรสเอาไปทิ้งอีกตอเรสที่บางนัดแม่งก็คุมชิบหายเลยนะแต่บางนัดไม่เอาอะไรก็ไม่เอาอะไรเลยนะผมพูดเลยแค่นี้เลย โอ้ยถ้าใครใช้ตอเรสอยู่เป็นแบบไหนกันบ้างลองคอมเมนต์มานะครับผมเนี่ยเกมไหนคมก็แม่งคมชิบหายเลยแต่เกมไหนไม่คมก็แม่งไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันนะเหมือนเมื่อกี้ โอ้โหซินไว้ทะลุแม่งแล้วฉับเด้อแล้วเปิดยกเข้ามาแล้วเป็นโคเลอร์โอ้โห เคลียร์โอ้โหคือโดนเดอเมสซี่ซ้ำมาเมื่อกี้เดอเมสซี่ซ้ำน่าจะจบครับ คิดมันสวยมากเบิร์ดเอาไปก่อนโอ้โหเบลลิงแฮมไม่ได้เติมมาในจุดที่เล่นได้อะ เปเล่ตักเข้าในจังหวะนี้เปเล่ตักเข้าในแล้วก็ได้ซัดตรงนี้โอ้โหจนเสาอีกแล้ว ดวงยังอยู่ข้างเราวะจังหวะนี้ คิดมันสวยมากจังหวะนี้แทงยาวๆไปเลยเอาแล้วครับเฟร์นันโดตอเรสทะลุมาแล้วเฟร์นันโดตอเรสจังหวะนี้ได้โอกาสปั่นโค้งๆ 2-1 จากเฟร์นันโดตอเรสสวย เยี่ยม เพิ่งบ่นไปเมื่อกี้นะผมนะ <laughs> ว่าแม่งบทจะคมก็คมนะบทจะไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะครับ เอาละทีมเขามาจากนี้เคอร์เลอร์ ถึง เมสซี่บิดเคอร์เลอร์หรือเปล่าไม่บิดซัดเลยตรงนี้โอ้โหเปเล่มันมาสกรีนเสียเตะมุมและชิบหายแล้วผมเตะมุมเขายังไม่เอาโคเลอร์ออกไปแล้วความชิบหายจะมาเยือนเราตอนนี้ เพราะว่า โคเลอร์ มันโกงจริงนะผมนะ มาเปเล่จะได้อย่างไร เปเล่ เอาเลนเดียชิบหายแล้วผมโรนัลโญ่ อย่าสูตรนี้โอเคผมรู้แล้วเขาจะเล่นสูตรไหนนะ เขาจะเล่นสูตรแบบว่าเปิดไปที่เสา ให้ตัวเตะมุมเปิดไปที่เสาแรกนะผมนะจ่ายที่เสาแรกแล้วก็ตัดเข้ามาด้านในแล้วก็ ยกให้โคเลอร์โขกนะผมนะถ้าเล่นสูตรนี้เราก็ มาดักประมาณตรงนี้แล้วค่อยวิ่งออกไปทีเดียวแล้วเปิดเหยาะเข้ามา จะเหลี่ยมหมอ แล้วเปิดยาวไปเลย หน้าเอเป้ครับผมไม่ได้ครับผม ไอทีมเขาเก็บได้แล้วจังหวะนี้โรนัลดินโญ่น่าจะลงมาแทนเบลนะโรนัลดินโญ่นะผมโอ้โห double touch อีกหนึ่งทีเจอโคซากุต้าหน่อยดี โอ้ยล็อกไปล็อกมาด้วยเจอสองด่านแล้วนะหนูเจอสองด่านแล้วนะหนูสวยมาก ฟาได้ ถึงหน้าเบลลิงโอ้ยเบลลิงแฮมไปช้าอีกนิดเดียวเลย เมสซี่บิดขวาหรือเปล่าบิดขวาหรือเปล่าจะบิดขวาหรือเปล่าเจอปั๊มสองไปเรียบร้อยผมกิสมันมาที่เลเจ้ายาวไปเลยจังหวะนี้เอปเป้แซงไหมไม่แซงถ้าเป็นตัวธรรมดาผมว่าน่าจะแซงนะแต่มอร์ดินี่มันแซงยากจริงนะเอไอแม่งเก่งนะ เอาละมีแค่ซินเวสนะผมมาที่เอาเบลยังอยู่นะผมนะ สวยมากโคตาคุต้าเก็บหน่อยน้องเก็บใส่กระเป๋าหน่อย เอาละครับผม โอ้ไม่มีตัวจ่ายเลยมันต้องยกอย่างเดียวอ่ะท่านผู้ชมและโอ้โหปิกเก้นี่เก่งชิบหายเลยครับผม เล่นลูกอากาศเล่นไม่ได้เลยครับผม ไปดิ ถึงเบล เบลแต่เข้าในจุดนี้โอ้โหหลอกแบบนิ่มๆเลยแล้วก็เปิดไปเสาไกลดีมาเป็นเสาไกล เอา ก็เสียทีโมไม่เอ้ยเกมนี้มันกี่ลูกแล้ววะเนี่ยใครนับบ้าง ใครนับบ้างครับโอ้โหเสียแบบเตะมุมไม่พักเลยท่านผู้ชม แล้วเปิดเข้ามาตรงหนีชกทิ้งไปได้จะมาเข้าทางซิลเวส ลำหน้าจานโอ้โหไม่ล้ำด้วยไอ้เบลลิงแฮมมาทัน ถึง สวยมากเอาละครับผม เปิดยาวมาโอ้โหและเอาละครับผมคีเล่นเอมบัปเป้ทะลุมาบ้างเอ็มบัปเป้เจอมอลดินี่แหมไม่เสี่ยงดีกว่าผมกิสมันยกยาวๆไปเลยฟิลโฟเดนถึงหน้าปาดหน้าโอ้โหถ้าได้ปาดนะฟลอเดสน่าจะได้ซัดนะ ไม่ได้ปาดนะช็อตนี้ ยกมาที่เปเล่ครับ สวย ตอนเด็ดวิ่ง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 โอ้โหโฟเดนมาตัดแต่ได้อยู่โฟเดนโฟเดนโอ้โหเบา มาจากไหนวะน่า ทด3 นาที โอ้โหเล็บฟันได้ว้าวแล้วครับชิบหายงานมาแล้วฟันได้เราเสียฟันได้ไปในตำแหน่งที่โอ้โหน่าจะดีที่สุดแล้วจังหวะนี้ได้ชิบหายแล้วผมโรนัลโญ่ปั่นโค้งๆติดบล็อกเกลียหมด ขึ้นดิวิชั่น1ครับผม โอ้ยเกมนี้เหนื่อยนะเหนื่อยมากเลยครับเราเสียเตะมุมไป6 ครั้งคิดดูไอ้เหี้ย โล้นแม่งให้แต่เตะมุมเขาอย่างเดียวเลยยัดเตะมุมไอ้เหี้ย ทีมเราน่าจะเป็นตอเรสนะปิกเก้เก่งมากเกมนี้ผมเลยปิกเก้เก่งมากถ้าไม่ใช่ปิกเก้ผมว่าน่าจะโดนเยอะเขาอะ อ๋ออดีต top 4,000ครับผมโอ้โหดูแผนนะ <laughs> เลยมีด็อกบาร์ด้วยนะ ดีว่าเขาไม่ส่งมาเทมเปเล่นะด็อกบาร์ยิงโอ้โหเละอะ โอเคก็ฝากด้วยรายการโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ต่อไปของช่องเรา นะผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมดิวิชั่น1แล้วก็แผนประมาณนี้เลยนะครับผมนะเป็นแผน 4-3-1-2 นะครับผมนะก็เส้นแผนประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ